สวัสดี 11,000 คนนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีคุณจิราพรสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีน้องออยนะคะสวัสดีพี่มนฤดีนะคะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ 12,700 คนแล้วนะคะ 12,700 คนแล้ว หายไปไหนมาขออนุญาตตอบคำถามก่อนเนาะรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาปกติแล้วรัฐหวยออกแล้วหนึ่งจะต้องมาไลฟ์ถูกไหมคะแต่หนึ่งก็ไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่า ต้องใช้คำว่า ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่านะคะก็ งวดนี้นะคะเรายังมีแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะ เรายังมีแนวทางให้เหมือนเดิมแต่งวดนี้ไปเสริมความเฮงความปังมาแล้วนะคะงวดนี้ได้ไปทำการเสริมความเฮงความปังมาแล้วนะคะ ก็ ขอให้จวดๆค่ะพี่น้อง บ่มีหยังสิเว้านอกจากว่าให้มันปังๆนะเนาะเอาใส่ซาร์ให้หน่อยค่ะขอใส่ซาร์แปดหน่อยนะคะ ลูกน้องไม่ได้มาปั่นอยู่ในไลน์ลูกพี่ใช่ไหม
จะมาเหมือนกันแหละ ขอเพลงได้ไหมครับคุณค่ะ
ใคร
มือขวา
เหรออยู่ไหน
มันอยู่ใน
ขอในกลุ่มอะทุบมันทิ้ง สวัสดีอุ้ย 17,000 18,000 คนเลยขอบคุณมากๆค่ะ โอ้คนหลายแท้ คนขึ้นมาหลายแท้ เจ้า ไปเสริมความปังมาแล้วงวดนี้ต้องปังนะคะ ก็ สิว่าจังไดล่ะ ไปหา อาจารย์มาไปหาพระอาจารย์มาไปหาพ่อมานะคะไปหาพ่อมาไปหาอาจารย์มาไปหาพระอาจารย์มานะคะก็เลย จะต้องใช้คำว่า ไปเนี่ยที่ไม่ได้ไลฟ์เลยอะค่ะไปเสริมความเฮงความปังให้กับตัวเองนะคะ ให้กับตัวเจ้าของ ให้งวดนี้ให้ปังอีกว่าได้จุดธูปกะให้เลขเจ้าของเขาแน่ อาจจะแต่งตัวไม่เหมาะสมต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้อาจจะดูแต่งตัวแบบว่า ดูไม่เหมาะสมแต่อยากให้เห็นท่อนล่างมากเลยนะคะก็คือ เหมาะสมค่ะท่อนล่าง ดูเหมาะสม คือจึงเจเจไหม งวดนี้มีแนวทางมาฝากนะคะโอ้ใช้คำว่าแนวทางไม่ได้ มี เลขมงคลมาให้ งวดนี้มีเลขวันนี้งวดนี้มีเลขมงคลมาให้ นะคะ มีเลขมงคลมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ไม่ขออะไรค่ะขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังก็พอนะคะได้ไปแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แต่ก็ฝากรัฐบาลไทยกินแล้วแบ่งเราด้วยนะคะ ยี่กินแต่เจ้าของหลาย สีอ้วนอืดลืดเบิดแล้ว แบ่งให้เฮากินแน่ ประชาชนผอมโซหมดแล้ว รบกวนแบ่งประชาชนกินด้วยนะคะ มา สวัสดี 24,000 คนนะคะเกินเป้านะคะกะว่ามาไลฟ์เวลาเนี้ยขอสัก 5,000 คนก็ปลื้มจิตปลื้มใจแล้วนะคะทะลุไปยันหมื่นคนตอนนี้ไปที่ 24,500 คนแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ยังติดตามที่ยังเมตตาถึงแม้คนดู 25,000 คนจะมีคนเกลียดอยู่ 24,999 คนก็ตามนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเนาะก็เข้าขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะคะวันนี้เรามีเลขมงคลมาให้นะคะเป็นเลขมงคลนะจ๊ะเป็นเลขมงคลนะ ใครได้ไปแล้วนะคะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเอาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วมีรีวิวนะคะซื้อเลขตามแนวทางที่หนึ่งให้นะคะซื้อลอตเตอรี่ตามแนวทางที่หนึ่งให้ถูกรางวัลที่5นะคะถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะถูกรางวัลที่4นะคะเยอะมากๆเลยขอบคุณทุกรีวิวทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันนะคะส่วน ใครที่หนึ่งทำไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยนะคะจะพยายามแก้ไขและปรับปรุงให้นะคะให้จะพยายามให้มันดีที่สุดนะคะแต่ถ้าจะให้ตรงตามที่ทุกคนต้องการอาจจะทำไม่ได้ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สวัสดี 29,000 มันจะไปถึง 30,000 คนเลยเหรอ จะไปถึง 30,000 คนเลยเหรอเดี๋ยววันนี้จะเล่าถึงความเฮงความปังนะคะ จะเล่าถึงความเฮงความปังด้วยนะคะจะเล่าถึงความเฮงความปังด้วย ขอกระปุกหน่อยเอากระปุกมาโชว์หน่อยไม่ใช่พริกป่นนะคะบอกก่อน แม่จะเอาพริกป่นมาแจกเหรอ
กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ของเฮงของปังของหมานอยู่ในนี้ค่ะอยู่ทั้งนี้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 ของเฮงของปังของหมานไปหาพระอาจารย์มาพระอาจารย์เมตตามอบให้มานะคะไม่ได้มีแค่นี้เอามาอีก ใคร พระอาจารย์เมตตามอบให้มาต้องใช้คำนี้ ไหน ใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วค่ะ ใครที่ไม่ทันรอบที่แล้ว ใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วค่ะ ใครไม่ทันรอบที่แล้วค่ะ ใครไม่ทันรอบที่แล้วค่ะ เงินที่ทุกคนอะทำการบูชาคำหมากมาหนึ่งเอาไปมอบให้กับพระอาจารย์หมดเลยนะคะ เอาไปมอบให้กับพระอาจารย์หมดเลย เงินที่ทุกคนอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ บูชาคำหมากมาหนึ่งเอาไปมอบให้พระอาจารย์หมดเลยนะคะก็คือหนึ่งจ่ายค่าส่งเองนะคะแล้วก็จ่ายแวตภาษีเองนะคะแต่ว่าหนึ่งก็ มอบให้กับพระอาจารย์เต็มเลยนะคะเพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยท่านนำเงินไปพัฒนาวัดไปทำวัดต่อนะคะไปทำวัดต่อไปทำทางเดินไปทำถนนทำอะไรแบบนี้นะคะคิดถึงจังมาแล้วอย่าถูก2ตัว2ใบนะคะยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นรินทร์นะสวัสดี 30,000 คนวันนี้นะคะเรามีแนวทางมาให้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหนูให้แค่แนวทางชอบตามไม่ชอบผ่านนะหนูไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไรหากหนูรู้หนูสิเอารางวัลที่หนึ่งมาให้หนูสิบอกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าหนูบ่รู้อีหลีค่ะหนูบ่รู้อีหลีกี่โมงแล้วคะ เยอะไม่ไหว
คิดดีไม่ได้เลย
เยอะเยอะไปไป
ไม่มีอ่ะมีแค่นี้แหละ
เก่งมา
ไม่มีคน
ก
นั่งตบมือ
ล่าสุดนั่งตบมือหน้าอะไรแล้วนะฝากบอกด้วย
ไม่เป็นมือคนเดียวแล้ว
มึงทำกูแบบนี้เลยเหรอ
ครับทำไมสวยจังครับ
เบรกล้อลาก ผู้ชายรุ่นบางรุ่นสาธุด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหนึ่งขอลงแนวทางในกลุ่มก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเอามาแจกนะคะ เรียกป๊าป๊าให้หน่อยเลย แม่มาเหมาเฉาก๊วยหน่อยอ่ะได้ อ่ะได้ อ่ะได้งวดนี้บอกก่อนนะหนึ่งตัว ชอบ เลข4ค่ะ งวดนี้ชอบ4เบอร์หน้ากันนี้อยากสีก็ไล่คือฮอดก็ไปหา ขึ้นบ่อยค่ะผู้เดียวผู้ใดผู้ใดผู้ใดอีกแล้วผู้เดียว ขึ้นบ่อยค่ะผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดเครื่องสั้นก็ เอ้ย
ไหลอยู่นะ
อะไรอยู่เลยให้เรามาอยู่มาเย็ดตรงนี้ไม่ได้นะพ่อนะ แม่ไรอยู่นะ จุ๊บเมงหน่อย จุ๊บเมงก่อน
หวาน
น่ารักเหมือนเดิม จะหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกันขึ้นอยากใจลายบนากันนี้อยาก กันลายคือทอดก็ไปหา ขึ้นบ่อยากหักผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดขึ้นสั้นก็ กันซื่อๆก็ได้น้องลา แล้วน้องสิลงหักอายก็บอกว่าคันถึกใจ ค่อยไป ต่อจริงๆเราชอบ44นะงวดเนี้ยเชื่อไหม กูชอบ44เฉยเลยอ่ะ
สี่ต้องมา ต้องโดนแล้วปะ
เราน่ารักที่สุดในโลกแล้ว ทำได้แค่ครับ พรุ่งนี้ตั้งนาฬิกาปลุกให้หนูหน่อย7 โมง <laughs> ทุกคนเห็นด้วยเหรอเห็นเหรอ ตอนสามีจุ๊บ เอวานอกสื่อ อะไรอ่ะ ชมหนูเหรอ
ย้ายทีมแล้วมั้ง
อ้าวมันไม่กลับบ้านแล้วไอ้นั่น ลูกน้องหนูอะนักปั่นหนูอะ
อ้าวมันไม่กลับหรอ
ไม่กลับนี่อ่านดิข้างบน กินเหล้าอยู่กับตัวเอง
อืม
ไอ้ลูกน้อง ไอ้มือขวา ดนไป ลักมาเว้ากับข้าเจ้าเดี๋ยวมีใครมาขอเพลงเมียหลวงควงปืนไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องดูคนขอ
ลักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละดนไป แต่ยามใดเรียนว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง โดนยัง เหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี จูขบอยเป็นกำลังใจให้โอ้ย ยังอยู่กันเลยเขา ซื่อสัตย์อยู่เด้อ
แล้วก็ชงอยู่เนอะ คนนั้นก็แพ้แล้วนะ ทั้งชงทั้งปั่น
ใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดเลยนะคะ CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดเลยเด้อ CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดเลยนะคะ ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปมิจฉาชีพ นี่
อืมกูก็ชงต่อไปเลยจ้ะ
อุ้ย หนูว่าหนูควรจะต้องไป สระผม ขอบคุณทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว พวกมึงนี่หนอ เขาจะเชื่อไหม เสียงเขาจะยันยาน้
โอ ย
งวดนี้ เอาไปก่อนเลย เห็นไหม หางเดียว4 4 4 4อยู่ชอบ เหมือนกับปังเสียงก็หมด <laughs> โอ้พี่กระโปเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดเสียงหนูคือจิ้งหรีดบ่ค่ะคือจิ้งหรีดห้องบ่ อย่าให้หนูทำเลยค่ะเพลงอะสงสารคนที่เขาจะต้องได้รับฟังเถอะค่ะให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่าง ปกติถ้าเขามาฟังนี่คือพนผวาเลยนะคะ44เม็ดเดียวก่อนเอาไปก่อน44อ่ะให้แล้วนะ44เร็ว บันทึกไว้44 ขอบคุณนะคะพี่เฉลิมชัยนะคะ ใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักหาลูกค้ามีฉาชีพนะคะ ขอเพลงเมียหลวงควงปืนออย
ใครขอออยเหรอ
ออยมึงจะมาของี้ไม่ได้ออย
ออยก็ค่อยยังชั่ว
ความหักเป็นควรสิมีสองคนเท่านั้น ถ้ากับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ซีนคอเฮียร้องไม่ได้ ลิขสิทธิ์เข้ากูอีก
ร้องยังไงให้ลิขสิทธิ์ไม่เข้าไหนลองให้ร้องร้องดีกว่า
ชอบแบบนี้จะเอาแบบนี้